วันที่19กุมภาพันธ์2ระสานี้ท่านวงศาดวงทองล้าหัวนานแผนกแถลงข่าววัฒธรรมและท่องเที่ยวแขวงลงติดตามการค้นพบกระโหลกบูหานอยู่แหล่งท่องเที่ยวทงห,หินหนึ่งซึ่งคณะกองบูหานวิทยากรมมรดกกระทรวงแถลงข่าววัฒธรรมและท่องเที่ยวความกับเสียสารมหาวิทยาลัยแห่งศาตสตร์ออสเตรเลีย ได้ค้นพบกะโหลกปูหานอยู่แหล่งท่องเที่ยวทงห,หีนหนึ่งนำพาทีมงานสำรวจและค้นโดยแมนทานด็อเตอร์ทองลิศหลวงโคดหัวหน้ากองปูหานวิทยากรมมรดกกระทรวงทงว่ทองเที่ยวมีท่านด็เตอร์ดูกูโอไลลีและดเตอรลุยซิวอนเสียวซานมาจากมหาวิทยาลายัยแห่งสัตว์ออสเตรเลียพร้อมกับวิชาการจากคันเควงและเมือง ซึ่งได้เริ่มสำรวจและคุดค้นเป็นครั้งที่สองสำหรับจูแรงท่องเที่ยวท่งห,หินหนึ่งดังนั้นการคุดค้นแม่เริ่มมาแต่ท้ายเดือนมังกรสองพันสาวเป็นต้นมาผ่านการคุดค้นได้พบกะโหลกมนุษย์บูหานทั้งหมดหากะโหลกสมบูรณ์ซและบสมบูรณ์สองพบหินปูนเตาดินเผาไหาน้อยสองหหมักกระดิง่งท้องสำลิดและหมักปัดจำนวนหึง ผ่านการสันนิษฐานว่าโครงกระโหลกและวัตถุเหล่านี้แม่นมีอายุได้ประมาณ2,000กว่าปีดังท่านดรทองฤทธิ์หลวงโคตรหัวหน้ากองบูหารวิทยากรมมรดกกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวได้ให้สัมภาษณ์ว่าและในปี2000นี้เริ่มจากบันที1 1เดือน2 2 0 2 0พวกเขาก็ได้มาสืบต่อ เิดอีกคุดไหมในการศึกษาคนขคั้วซึ่งว่ากอนหน,นี้ดรทองสาผมได้คุดศึกษาคนขั้วอยู่บริเวณทางท้งายมือนี้แลวพวกเขาได้มาเปิดออกตืมในหลุมคุดคนพวกเขานี่มันมีขนาดสิบลวงยาวตามลวงเหนือใต้และก่วงตามตะเวนออกสู่ตะเวนตุกนี่สามเมตรหลังจากที่ผลพวกเขาที่คุดลงไปประมาณสิบห้าเซนพวกเขาได้ปรากฏพบเห็น <Okay. S 1> หินปูน ที่ยังใหญ่เพราะฉะนั้นหินปูนนี้มันยังหินปูนนี้บรรดาหินปูนนี้จะมีขนาดที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นมันเป็นสัญ,ญลักษณ์ของการปุ๊บกระดูกคนเอิ่นนมาเป็นพิธีกรรมในการฝังคนตายเพราะ,ะนั้นขุมที่พวกเขาพบนี้และกระดูกที่พวกเขาพบนี้ก่อนอื่นเมื่อเวลานั้นพวกเขาบ่ได้พบเป็นโครงกระดูกแนวนี้เขาพบจะเป็นกระดูกที่มุน่นแล้วก็มีปรากฏนี้ฐานใส แล้วก็มีหมักปัดเป็นจํานวนหลาย10บหน่วยประมาณถึงสามสิบหน่วยที่พวกเขาได้พบที่ย่างใหญ่อยู่หันหลังจากที่พวกเขาได้เออสั้นดินที่มีกระดูกมุนสะสายและมีหักปัดสะสายนี้พวกเขาจะไปเจอะพวกหินปูนที่วางขณะนีน้พวกเขากําลังคุดค้นลงไปแล้วไปพบคุ้งกระดูกอย่างจะแจ้งนี่เป็นคุ้งกระดูกที่พวกเขาพบมีสองจุดจุดที่ใหญ่กว่ามูในจุดที่ขุมดังกล่าวนั้น ปกฏว่ามีฮอดสามหัวกระโหลกแล้วก็บพบแคลแล้วก็จุดนี้พวกเขาก็ได้พบหัวกระโหลกประมาณสองหัวกระโหลกแต่อยู่ในลักษณะที่มุนบอมเป็นอยู่ในลักษณะที่ฝังแบบเป็นคุ้งกระดูกอยู่ในสภาพของคนนอนนี่เป็นการพิธีกรรมเป็นการพิธีกรรมเป็นการฝังข้างที่สองถัดจากที่ว่าเพิ่นได้มีการเห็ุเห็ดหชากซพบนันเนาเปื่อยจะมาจากที่ใดนั่นพวกเขาก็ยังเป็นคุ้งเป็นคําถามเพราะบางคนก็เข้าใจว่า คนที่ตายแล้วเ่นเออกไปใส่ยอยู่ในไหะหลังจากนั้นมันเน่าเปื่อยอาเจอกระดูกมาปิดฝังครั้งที่สองอน,นั้นก็เป็นปเพียงแต่งนะทัดนะซื่อแต่พวกเขากันในเซิงวิสการพวกเขายังบวสา,ามารถที่จะให้คําตอบเพราะว่าพวกเขายังไม่ได้พบหลักฐานของคุงกระดูกที่ยังค้างอยู่ไหแต่ว่าถึงแน่นาใดก็ตามแต่พวกเขากันยังคงจะเว้าได้อยู่ในกรณีที่หลักฐานที่พวกเขาพบตัวจริงในการขุดค้นเพราะนั้นก็คุ้งกระดูกที่เขาพบนี้มันเป็นพิธีกรรมการฝังกระดูกครั้งที่สอง นอกจากนั้นหันพวกเขาอยู่ทั้งเรียบไหนี่มันพวกเขาได้พบเตาไหน้อยอยู่ทั้งคางไห่สองไห่พวกเขาได้พบ,แ,พพบแล้วก็อยู่ทั้งกลางอีกแล้วก็พ่อมะกระดิ่งทองสำริดพ่อมะกระดิ่งทองสำริดแล้วก็พ่อมักปัตที่นีหลายลักษณะมักตุ้มจะเป็นันหมักปัตนี้เป็นบักปัดประเภทดินเผาถึงมีลักษณะที่แตกตา่างบางอันก็จะเป็นวุไงไห่ บางอันก็นจะเป็นป้อมน้อยเนะพื่อหมักตุ้มแต่มีหูทั้งกลางสําหรับไปใส้หอยเป็นเครื่องประดับของคนที่เสียชีวิตหรือเขาจะว่าว่าเป็นเครื่องที่อุทิศกับคนตาย พร้อมกันนี้ยังจะสืบต่อพยายามคนคลัวให้เห็นหลักฐานสันนิฐานสนิท้หินภูมิสันฐานและภูมิศาสตร์ที่เกี่ยวพันกับหองหอยต่างๆให้อุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นจุดประสงค์ก็เพื่อศึกษาเพิ่มเติมเหตุให้ข้อมูลความเป็นมาของยอหาาินมีความชัดเจง